ก็สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี สตาร์บนโซลาร์เซลล์นะครับ วันนี้หน้างานของเราอยู่ที่บ้านฟ้าหวนอำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็เป็น เอฟ ซี ที่ อยู่จากอยู่ขอนแก่นนะครับ ติดตามทาง YouTube แล้วก็ทางเพจของสตาร์นะครับ วันนี้ก็ให้มาติดตั้งให้ที่บ้านนะครับ บ้านฟ้าหวน ห่างจากร้านสตาร์ห้าหกกิโลแค่นั้นนะครับ เดี๋ยวรอชมน้ำกัน ก็เป็นแผ่น N-Type นะครับ N-Type Mono สี่ร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ แผ่น Tier One จากค่ายซีรฟิล์มนะครับ งานนี้เราใช้อยู่ สาม แผ่นนะครับ กับปั๊ม เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ สิบห้า คิว ท่อ สอง นิ้วนะครับ เพราะว่าช่างเจาะบอกว่าน้ำดีนะครับ เป็นบ่อ ห้า นิ้ว สี่สิบห้า เมตรนะครับ เจาะเมื่อวานวันนี้ติดตั้งเลยนะครับ โอเค บ่อบาดาลที่เราเห็น ห้า นิ้วนะครับ เราเตรียมท่อ สอง นิ้ว เอส ซี จี แปดจุดห้า แปด ท่อนนะครับ ใส่เกลียวนอกเกลียวใน นะครับ ขัดลงทีละเส้นนะครับ นี่บ่อ บ่อ สี่สิบห้า เมตรนะครับ แต่ว่าน้ำมองเห็นเลยนะครับ อยู่ประมาณ สามสี่ เมตรนี่แหละนะครับ แผงเยอะอยู่ตรงนู้นนะครับ เพราะว่านี่ เห็นไหมครับ ต้นไม้ต้องหลบมุมแสงให้ได้นะครับ ก็ถอยไป ระยะหนึ่งเลย
แต่ว่าฝนก็บ่ตกอีกล่ะสงกรานต์ก็บ่ตกเทื่อสิตกตก คือสิพลิกเครื่องหา
ตัวแผ่นนะครับเป็น bifacial หลังใสนะครับ แล้วก็เป็น N-Type Model นะครับ แล้วก็เป็น Half Cut Cell ถือว่ามาครบทุกเทคโนโลยีนะครับ ตัวนี้ซีราฟิล์ม สี่ร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ กระแส สิบสาม แอมป์โวลต์อยู่ สามสิบเก้า นะครับ
กินกับข้าว
สวย ด้านหน้านะครับ เฟรมดำด้วยนะครับตัวนี้ สามแผ่น วางบนโครงสร้างตอหม้อปูนสี่ต้นนะครับ สี่เสา แข็งแรงนะครับ แข็งแรง ทนลมเลยแหละนะครับ ตัวนี้สาตาออกแบบมาพิเศษนะครับ ชุดนี้ ไม่มีหงายนะครับ เรื่องลม กำลังลงปั๊มนะครับ เป็นท่อ สอง นิ้ว แปด ท่อน สามสิบสอง เมตรนะครับ ตอนนี้ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ สอง นิ้ว สิบห้า คิว ลงปั๊มเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ เปิดลองกันเลยนะครับ สองนิ้วประมาณนี้นะครับ สิบห้าคิว อ่า มันรีด รีดว่าว
พูดหรอวะ
<laughs> สุดแล้วแต่มันรีด เพราะว่ามัน รีดมา
เย็นลอง
เออ มันไม่เห็นว่ามันเต็มอ่ะ ต้องเอาท่อตัวนั้นเข้ามาล่องเอา เปลี่ยนท่อเบื้องแดง จังสิเห็นน้ำว่ามันเต็มบ่เต็ม เป็นวันวาวอยู่นะครับ ถอดออกเลย
ปุ๊บ มันเลย
อ่ะ
ปุ๊บตัว
ทุบเอาตัวนั่นแหละไทยเลย เออ ดูแบบไม่รีดนะครับ นี่แบบไม่รีด สองนิ้วก็เต็ม ถือว่าออกแห้งเลยล่ะ เต็มอย่างนี้เลยนะครับ ท่อสองนิ้ว อ่ะ หากินข้าวเลย เปิดร่องเลย สวยเลยครับน้ำ เป็นบ่อน้ำดีเลยนะครับ สองนิ้วก็แน่นๆอย่างนี้นะครับ อันนี้ลงปั๊มไปแปดท่อนสามสิบสองเมตรนะครับ ระดับน้ำจากผิวดินแปดเมตร บ่อสี่สิบห้าเมตรนะครับ ไม่น่ามีปัญหาเรื่องน้ำเลยนะครับ บ่อนี้ แดดน้อยนะครับ แดดไม่ค่อยมีนะครับ ประมาณนี้กับฟิลฟิล์ม N-Type สี่ร้อยสี่สิบ วัตต์ สามแผง โอเคนะครับ ลงตัว งาน control นะครับ งานสายไฟฝังมาจากบ่อนะครับ ประมาณสิบกว่าเมตร ใส่ท่อร้อยสายมานะครับ
มาก เนื้อเนื้อเบี้ย คนผมมักแต่ ละเอียด
รู้ว่าไปกินไปดิเป็นแบบ
มันมันบ่สด
กินลวกมันอ่ะแต่มัน
อืมมันมันบ่สดเป็นอาทิตย์
ชมน้ำกันต่อเลยนะครับ ท่อสองนิ้ว หลังจากเราเก็บงานท่อร้อยสายนะครับ จากบ่อบาดาลไปที่ตู้แล้วก็งานภายในตู้นะครับ งานสายดินงาน Surge Protection กันฟ้านะครับ เราลงให้เรียบร้อย เบรกเกอร์ตู้ control ต่างๆนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ อุปกรณ์ บางตัวก็เหมือน กับร้านอื่นนะครับ แต่ว่างานติดตั้งมันมีความแตกต่างของมันนะครับ มีรายละเอียด เล็กย่อยนะครับที่ที่เราใส่ใจในทุกรายละเอียดนะครับ เพื่อที่ ให้งานติดตั้งเนี่ยใช้ได้ดีแล้วก็ใช้ได้ทนนะครับ พวก สายไฟเราก็เข้าหางปลาให้ทุกจุดนะครับ พวกจุดต่อต่างๆ แบบแน่นนะครับ แบบแน่น พวก เอ็ม ซี โฟร์ เราก็ใช้ของลิงก์นะครับ งานติดตั้งเราก็จะเป็นงานที่ค่อนข้างจะละเอียดนะครับ แต่เรื่องน้ำบ่อนี้หายห่วงนะครับ ตั้งแต่เราเปิดตอนแรกแล้ว อันนี้ลูกค้าทำไอ้ วาล์วเพิ่มสองทางนะครับ แยกซ้ายขวานะครับ ใส่สามทางให้ การงานที่บ้านฟ้าหวนนะครับ อำเภอศรีเมืองใหม่ อุบลราชธานี งานติดตั้งก็เกือบแล้วเสร็จครับตอนนี้ ฝั่งซ้ายสองนิ้วนะครับ ฝั่งขวา หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ ดูน้ำก็ยังออกได้ทั้งสองทางนะครับ แรงมากนะครับ น้ำเยอะ น้ำเยอะ ดันออกสองทาง สองนิ้วก็ยังเต็มปากเหมือนเดิมนะครับ ทดสอบเพื่อความชัวร์นะครับ น้ำก็ไหลประมาณนี้นะครับ ไหลเยอะเลยนะครับ สองนิ้ว สิบห้าคิวของเรา จบงานนะครับที่บ้านฟ้าหวนของเราวันนี้นะครับ เรียบร้อยดีดีมากนะครับงาม เบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า นะครับ ศาสตราอุบลโซลาร์เซลล์ งานติดตั้งคุณภาพนะครับประกันสองปีนะครับ เสาเหล็กสี่ต้นตอหม้อปูนอย่างดีนะครับต่อตาเสือทุกงานนะครับ อ่า อันนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี จากจังหวัดขอนแก่นนะครับ ที่มาติดตั้งที่อำเภอศรีเมืองใหม่อุบลราชธานีนะครับ ขอบคุณมากๆครับ